ไปที่ลำปางกันพ่องนะครับลำปางเนี่ยเปิ้นมีการยับคนเผาป่านะครับโดยทางด้านเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานในจังหวัดลำปางครับเปิ้นก็ได้มีการสนธิกำลังกันในการที่จะยับผู้ต้องหาลักลอบเข้าป่าโดยที่บ่ได้รับอนุญาตนะครับ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันการไปเผาป่านั่นนะครับจะให้ดีนะบ่จำเป็นก็บ่ต้องเข้าป่าในช่วงนี้เหมือนกันนะครับโดยเจ้าหน้าที่ที่เราได้หันนี่นะเปิ้นมีการสนธิกำลังกันกว่า30นายนะครับเข้าทำการสำรวจกวดสอบแนวเขตบริเวณพื้นที่ป่าจุดเสี่ยงที่ดอยพระบาทอำเภอเมืองลำปางนะครับก่อนที่จะบุกรวบพ่อใจต้องสงสัยได้2คนด้วยกันครับในฐานความผิด บัปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานเข้าไปในเขตพื้นที่ป่าเพื่อกระทำการใดๆโดยบ่ได้รับอนุญาตและก็ต้องสงสัยว่าจะก่อให้เกิดการ ลักลอบเผาป่าก่อให้นะเนื่องจากว่าประเดี๋ยวนี้ในจังหวัดลำปางก็ได้มีไฟป่าเกิดขึ้นหลายพื้นที่ครับ
เจ้าผู้ต้องสงสัยที่เปิ้นยับได้เนี่ยขี่รถเครื่องมาด้วยกัน2กันแต่มา4คนเจ้าแหม2คนนั้นหล่นหนีไปได้
อ๋อ หน้ากาก
ยับได้2คนคือนายทองหล่ออาสาวงและก็นายพิพัฒน์รินแก้วงามเป็นเจ้าบ้านชุมชนบ้านบุญเกิดนะเจ้าเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบเปิ้นยังปาไฟแช็กพร้อมอุปกรณ์เสพยาเสพติดและก็ยาบ้าแหม
ครับ ครับ
ยาบ้า24 เม็ดด้วยกันก็เลยยึดของกลางไว้นะจะรวมถึงรถยนต์ส่งสถานีตำรวจเพื่อสอบสวนและก็ดำเนินคดีต่อไปเจ้า
ครับ